สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทำเมนูผักเพื่อสุขภาพนะคะ นี่ค่ะ ผักเต็มอ่างซิงค์เลยว่าพอลล่าจะทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อนล้างเสร็จเรียบร้อย เตรียมลวกเตรียมนึ่งเลยนะคะ เพื่อนนะคะ ผักมีทุกอย่างเลยมีเห็ดนะคะ มีบรอกโคลีมีข้าวโพดนะมีฟักทองแล้วก็มี บล็อกฉ่อยนะคะคะน้าจีนนะคะ เพื่อนเยอะมากเลยค่ะ แช่น้ำล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ชมบรรยากาศนอกหน้าต่างนะคะ <laughs> อยู่ตรงไหนก็มีดอกไม้มีธรรมชาติอยู่ก็รอบไปหมดนะพอล่าเพื่อนเอ๋ยดูสินะคะ บรรยากาศนอกหน้าต่างค่ะ มองหน้าต่างข้างบ้านเขาบอกใช่ไหมคะนะคะร้องไม่เป็นหรอกค่ะขอโทษนะคะ ดีค่ะเพื่อนสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พอล่าจะมาทำเนื้อปลากระพงย่างเนาะย่างในกระทะนะคะกระพงย่างแพนง่ายๆนะคะ เพราะไม่มีเตาถ่านนะเพื่อนต้องย่างในกระทะนะคะ เนี่ยปลากระพงสำเร็จรูปแล้วนะคะ นะคะ สองชิ้นนี้ก็เกือบกิโลอ่ะเพื่อนเขาแล่เอาหนังเอาเกล็ดอะไรออกให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมฮะ เอาหนังเอาเกล็ดเอาก้างออกแล้วสดมากค่ะเพื่อนเดี๋ยวพอล่าก็จะมาหมักนะคะหมักแล้วเอาไปย่างในกระทะนะคะเดี๋ยวพอล่าก็จะมากินกับแจ่วกับผักนึ่งผักลวกนะคะ เพื่อนนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ โรยพริกไทยนะคะ หมักปลาเพื่อน นะคะแล้วก็เกลือนะคะ ไม่ต้องมากเดี๋ยวเค็มใส่หลายอย่าง ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ มีซอสมิกกี้ค่ะนะคะ คือหมักตามใจชอบนะเพื่อนนะคะ ชอบอะไรก็ใส่เข้าไปพอล่าก็จะใส่ น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะนะคะ ใส่ขนอนะคะโรยขนอ เพิ่มความอร่อยนะคะ จากนั้นก็ คลุกเข้าด้วยกันเลยนะเพื่อนนะคะ หมักให้เข้ากันค่ะนะคะ ค่ะเพื่อนปลาก็หมักเรียบร้อยไปย่างเลยนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้พอล่าก็จะย่างปลานะคะ ย่างปลานะคะ พอล่าย่างทีละตัวดีกว่านะคะมันตัวใหญ่เต็มกระทะ ตอนนี้ปลาก็สุกอีกได้นะเพื่อนก็กลับด้านเลยเนาะ ค่ะเพื่อนตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะคะ สีสันสวยงามไปเสิร์ฟเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มากินเมนูเพื่อสุขภาพ <laughs> นะคะ แต่ก็ขาดข้าวเหนียวไม่ได้อีกเลยเพื่อน พอทำเสร็จก็นึกถึงข้าวเหนียว ว่าจะละเว้นข้าวเหนียวสักอาทิตย์ก็เว้นไม่ได้เพื่อน วันนี้ก็ ปลากระพงย่างเนาะนะคะ ก็มีผักนึ่งแล้วก็ผักลวกแล้วก็แจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วไม่ปลาร้าน้ำปลาพี่ <laughs> เพื่อน ไม่ใช่พี่เพื่อนขอโทษค่ะนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนี่ค่ะนึ่งออกไอหวนๆเลยนะคะ นี่ค่ะเมนูปลาน่าทานมากเลยเพื่อนขอชมเลยนะคะน่าทานมากเลยค่ะนะคะ สีสันนี่เป็นไงคะ <laughs> มาทานด้วยกันค่ะมาทานด้วยกันเพื่อนนะหอมนะคะเนี่ยอร่อยมากเลยเพื่อนชอบนะป้าเป็นคนชอบปลามากเลยนะเพื่อนทานได้ทุกวันนะคะ จะต้มจะนึ่งจะทอดอะไรได้หมดค่ะก่อนอื่นก็ขอทานน้ำนางเอกนะคะ วันนี้เพื่อนขอน้ำนางเอกหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ซึ่งน้ำผลไม้ที่นี่จะถูกมากนะเพื่อนนะคะ น้ำผลไม้ที่นี่ 99% นะ <laughs> คะพี่ sugar free ไม่มีน้ำตาลนะเพื่อนนะคะ เนี่ยมันถูกค่ะมีแรงกินกินไปเลยค่ะน้ำผลไม้ที่นี่มีทุกชนิดเลยนะคะ ขอจกข้าวเหนียวนะคะเพื่อนเลย ผักนึ่งนะคะผักลวกอันนี้นึ่งค่ะเพื่อนและสีเขียวนี่ลวกนะคะนึ่งแล้วมันจะเหลืองพระลากเลยลวกเอานะคะชอบทานเขียวๆนะคะไอ้พวกสีเหลืองนี่นึ่งเอานะคะสีเหลืองก็มีแคโรทีนเนาะ <laughs> สีเขียวก็วิตามิน <laughs> เยอะเลยค่ะเพื่อนผัก ซึ่งผักที่นี่มันก็จะสดเนาะผักก็จะนุ่มกรอบเพื่อนไม่แข็งนะผักที่นี่ จะอ่อนนะคะ ปลากระพงนะตรงท้องตรงพุงเขาเนี่ยเพื่อน มันอร่อยค่ะนะคะ ก้างไม่มีเลยอะ <laughs> ออกให้หมดเลย <laughs> อร่อยมาก เห็ดถ้วยค่ะ เพื่อนคงเห็นว่าพอลล่ากินแต่เดิมๆใช่ไหมเพื่อน เนี่ยค่ะพอลล่าชอบแบบประเภทแบบเนี้ยคือเราทำที่เราชอบที่เรากินได้นะเพื่อน ฟักทองที่นี่เป็นลูกยาวนะ ก็มันมากเนื้อเขาจะมันมันและหวานนะเพื่อน เนื้อแน่นครับ ขอแห้งข้าวโพด คือข้าวโพดเขาก็ปอกเปลือกมาให้เรียบร้อยนะคะ เราแค่เอามาล้างน้ำนะคะความสะอาดทุกอย่างคือสำเร็จรูปคือมันง่ายอะเพื่อนนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะเพื่อน เพราะว่า <laughs> พ่อบ้านตัดหญ้าอยู่หลังบ้าน <laughs> วันนี้อากาศดีนิดนึงเขาก็จะตัดหญ้าเนาะ สปริงหญ้ามันจะขึ้นเร็วมาก ต้องตัดทุกอาทิตย์สนามหญ้านะเพื่อนนะ ก็มีเสียงรบกวนนิดนึง แต่วันนี้อิ่มหนำสำราญอร่อยมากเพื่อน ข้าวเหนียวหมดปั้นหนึ่งนะคะ ปลาครึ่งหนึ่ง ผักก็ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เก็บไว้กินอีกทีได้นะคะเพื่อนนะ วันนี้ไม่มีผลไม้นะคะ ก็น้ำผลไม้ผักแล้วก็เลยไม่จัดผลไม้วันนี้ <laughs> ขอนี้พออิ่ม ถ้างั้นเดี๋ยวก็อิ่มจริงๆ แต่พูดจะต้องจ่งท้องไว้กินข้าวผลไม้นะ แต่วันนี้ก็ฟูเต็มที่เลยเพื่อนนะคะนะ ปลานะคะ เมนูปลาและผักเพื่อสุขภาพพอลล่าก็ง่ายๆเนาะ ไม่ง่ายไม่ยากเพื่อน อยากแล้วก็ง่ายหมดนั่นแหละนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจกับพอลล่าเสมอมาเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย